สวัสดีครับผมมาพบกับผมและช่องสะกิดลูกหนังอีกครั้งนะครับผมวันศุกร์ที่ สิบ มิถุนายนนะครับถ้าชอบกดไลค์นะครับถ้าใช่กดติดตามเป็นกำลังใจให้สะกิดลูกหนังด้วยนะครับ ส่วนเพื่อนท่านไหนนะครับอยากเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกับเรานะครับผมง่ายๆเลยนะครับจิ้มลิงก์ใต้คอมเมนต์มาได้เลยนะครับเรามีกลุ่ม วี ไอ พี ที่เด็ดลงให้ทุกวันอย่างจุใจแน่นอนนะครับผม ส่วนคู่ที่เราจะมาสะกิดกันในวันนี้นะครับผมเป็นบอล ยูฟ่าเนชั่นลีกนะครับระหว่างทีมชาติออสเตรียนะครับจะเปิดบ้านพบกับ ตาไก่ฝรั่งเศสนะครับ เจ้าถิ่นออสเตรียนะครับภายใต้การทำทีมของกุนซือราฟ รังนิกนะครับเกมล่าสุดเฝ้าบ้านพ่ายให้กับเดนมาร์กไปหนึ่งประตูต่อสองนะครับ ทำให้คาดว่าเกมนี้นะครับพวกเขาจะจัดชุดที่แข็งแกร่งที่สุดลงสนามนะครับออสเตรียเกมนี้นะครับจะมาในระบบการเล่น สาม สี่ หนึ่ง สอง นะครับแดนกลางนะครับจะวางคอนราดไลเมอร์นะครับและซาเวอร์สลาเกอร์นะครับคอยสร้างสรรค์เกมร่วมกันนะครับขณะที่แดนหน้าจะฝากความหวังไว้ที่มาโก อานาโตวิชนะครับลงล่าตะข่ายในเกมนี้นะครับ ฝั่งทัพทีมเยือนตาไก่ฝรั่งเศสนะครับของกุนซือดิดิเย่เดชองนะครับ ผลงานในรายการนี้นะครับพาทีมลงแข่งไปแล้วสองนัดนะครับยังสะกดคำว่าชนะไม่เป็นนะครับ ส่วนสภาพความพร้อมนั้นนะครับเกมนี้นะครับไม่มีรายงานตัวเจ็บเข้ามาแต่อย่างใดนะครับด้านการจัดทัพคาดว่าจะใช้ระบบ สาม สี่ หนึ่ง สอง นะครับ แกนหลักที่ได้พักในเกมล่าสุดอย่างอูโกโยริสนะครับลูคัสเอร์นันเดสและคิเลียนเอ็มบัปเป้นะครับพร้อมออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในเกมนี้นะครับ โดยจะคอยประสานงานร่วมกับแกนหลักรายอื่นอย่างเอ็นโกโลกองเต้นะครับอองตวนกริสมันนะครับและคาริมเบนเซม่านะครับในเกมนี้ เจ้าถิ่นออสเตรเลียนะครับเล่นในรายการนี้ไปสองนัดนะครับชนะหนึ่งแพ้หนึ่งนะครับผลงานยังถือว่า ไม่ดีมากนักนะครับแต่ก็ไม่ได้เลวร้ายนะครับส่วนทางด้านทีมเยือนฝรั่งเศสนะครับยังหาฟอร์มเก่งไม่เจอนะครับ เรทราคาที่เปิดออกมานะครับให้ทัพตาไก่เป็นต่อนะครับผมมองว่า เกมนี้นะครับทัพตาไก่จัดชุดใหญ่ลงสนามนะครับหวังเก็บสามคะแนนนะครับตัวหลักลงครบนะครับทั้งเบนเซม่าและเอ็มบัปเป้นะครับผมมองว่าเกมนี้นะครับเจ้าบ้านออสเตรียต้านไม่อยู่แน่ๆนะครับมีหนึ่งลูกแน่นอนนะครับไปรอลุ้นเม็ดสองกันได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นสะกิดลูกหนังวันนี้นะครับผมขอสะกิดไปที่ทัพตาไก่ฝรั่งเศสนะครับเป็นสะกิดลูกหนังประจำค่ำคืนนี้นะครับสะกิดลูกหนังวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ